สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชุมชนบ้านเกาะกลางตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่กันค่ะ ชุมชนมุสลิมชาวเลในอ้อมกอดของสายน้ำและป่าโกงกาง ชื่อว่าบ้านเกาะกลางเนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจในทีแรกว่าเป็นชุมชนกลางทะเล แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกาะกลางแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่กลางแม่น้ำกระบี่ค่อนไปทางปากน้ำจึงเป็นเกาะชุมชนที่ถูกล้อมด้วยแม่น้ำและป่าโกงกางค่ะ เป็นพื้นที่เกาะน้ำจืด น้ำกร่อย ซึ่งมีระบบนิเวศป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ซึ่งบ้านเกาะกลางเนี่ยไม่ได้ติดกับทะเลโดยตรงนะคะ แต่ว่าได้รับผลกระทบจากน้ำขึ้นน้ำลงของทะเลทำให้พื้นที่เนี่ยมีลักษณะเป็นดินเลน อุดมไปด้วยสัตว์น้ำแล้วก็พืชป่าค่ะ ผู้คนจากฝั่งเกาะและก็ฝั่งแผ่นดินเนี่ยเดินทางหาสู่กันโดยเรือ ซึ่งจะมีเรือโดยสารบุคคล และก็เรือใหญ่สำหรับขนเคลื่อนสองล้อค่ะ ลักษณะภูมิอากาศเนี่ยก็จะเป็นแบบร้อนชื้น เขตร้อน แล้วก็มีฝนตกชุกเกือบทั้งปีเลยค่ะ บ้านเกาะกลางเนี่ยคือหนึ่งในชุมชนมุสลิมที่สำคัญในจังหวัดกระบี่มากๆเลยค่ะ ด้วยผู้คนบนเกาะกลางส่วนใหญ่เนี่ยคือมุสลิมชาวเลที่สืบเชื้อสายมาจากมาลายู ชาติพันธุ์แห่งท้องน้ำอุษาคเนย์ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะนับเป็นชุมชนมุสลิมที่มีความเก่าแก่อายุร่วม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ฉะนั้นวัฒนธรรมแล้วก็การกินการใช้ชีวิตเนี่ยจึงจะมีส่วนคล้ายคลึงกับพี่น้องชาวมุสลิม สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่บ้างค่ะ ด้วยชีวิตแบบเกิดที่ทะเลโตที่ทะเล พวกเขาจึงเก่งด้านงานประมงแล้วก็การทำประมงเนี่ยเป็นแหล่งรายได้หลักด้วยค่ะ เรือที่ชาวบ้านใช้ทำประมงแล้วก็ใช้ในการเดินทางเนี่ยก็จะเป็นเรือหัวโทง ลักษณะพิเศษคือมีหัวเรือที่ยาว เพื่อรับกับสภาพอากาศแล้วก็คลื่นลมทะเลได้ด้วยค่ะ จังหวัดกระบี่นอกจากจะมีทะเลภูเขาก็ยังมีสถานที่ที่ทำให้เราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม หรือว่าการใช้ชีวิตของชาวบ้าน อย่างเช่นชุมชนบ้านเกาะกลางค่ะ